แล้วเดี๋ยวผมให้ให้โอกาสนะครับเพราะคุณไพรัตน์ก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ทราบให้ญาติทราบวันนี้น้องทราบถึงการเหตุในการจับนี้
ครับ ครับ
เหตุในการจับผมแจ้งให้ทราบแล้วนะครับคุณไพรัตน์ก็มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ
วันนี้เราเริ่มต้นจากมังกรฟ้านะเพราะต้องเข้าใจว่ามังกรฟ้าเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ที่สุดวันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่ามังกรฟ้าเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับเราจึงเริ่มจากมังกรฟ้าก่อนนะแต่ว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยแน่นอนนะเราจะเข้าตรวจสอบทุกบริษัทนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดนะผมก็เชื่อว่า เมื่อศาลออกหมายจับแบบนี้นะครับและมีการดำเนินการแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันชัดเจนว่า เจ้าที่รัฐเนี่ยไม่ได้กลั่นแกล้งนะครับนะเพราะว่าทุกอย่างเราดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายนะครับแล้วก็ศาลก็ได้มัดหมายจับแล้วก็เป็นสิ่งบ่งชี้ว่าการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง
ทำไมมาออกที่มังกรฟ้า ทุกวันนี้ แต่พวกคุณก็มาเตะตัดขาผม หมายจับออกเมื่อวานนี้เอง นะครับหมายจับออกเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองห้าหกห้าหลังจากที่ผมเนี่ยออกโพสต์ว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าว นะครับว่าทำไมหวยออกมังกรฟ้าก็คือความจริงนั่นแหละตลกไหมครับ ตลกไหม หมายจับนี่แหละครับข้อหาอะไรรู้ไหมครับ เอาสั้นๆผิดพรบคอม นำข้อมูลนำไปเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยมันหน่อมแนมมาก ผมอยากจะบอกพนักงานสอบสวนนะครับ เวลาคุณแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยคุณเหลียวหลังไปมองหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้มาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับมาตราสองร้อยเนี่ยมันวิ่งตามคุณมาหรือเปล่า